สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดต ย้ายปั๊มน้ำนะครับ จากรถเข็นนะครับขึ้นกระต๊อบนะครับ แผงก็ จะติดเอียงนะครับน้ำได้ไหลออกมุมเดียว ก็ สูบน้ำลงบ่อนะครับ ก็เป็นแผง300 วัตต์น้ำก็จะไหล ประมาณนี้นะครับ ก็ไหลทั้งวันนะครับถ้ามีแดด อันนี้ก็เพิ่งสูบได้2 วันนะครับ รกๆหน่อยนะครับ สลับเป็ดข้อเหยา เป็ดข้อเหยาไปเส ลงน้ำบ่ ฮะ
มันกลับเมื่อหรอ
เห็นยางได้ๆมันลงน้ำหรอ น้องสา
เล็กเทียบ่ฮอดดอก